นี่ ดอนแก
สวัสดีครับ ไหน โอ้ล็อกอย่างนี้เลยเหรอ
อย่างนี้แหละ
วัว เขาตัดได้ไหมเนี่ย
เอ๊ะทำไมจะไม่ได้เนาะไตรไอ้ไตรอะไรนะไตรก่อสร้าง
โอ้แล้วมีประโยชน์อะไรนี่
ไหน โอ้ ว่าเขาจะตัดเราก็รู้แล้ว
ใช่ไหม
ใช่ อยู่ดีๆเขาจะมาแบกไตรมาเราก็รู้แล้ว
ขยันนั่นเลยบ่เนาะ
ใช่
นี่เป็นไหนครับต้องล็อกโซ่แบบนี้เลย โอ้ทีดเทียบพิษนั่นนะ
ผิดรู ผิดรูผิดรู
อ๋อล็อกกับตัวนั้นเลยป่ะ
ครับ
ถึงไหมถึงไหม
ถึง
เออ
เห็นไหมเดี๋ยว สวยงาม
โอ้พี่ไม่มัดอันนี้หน่อย
ต้องเอาไว้งั้นแหละห้อยให้มันตึ้ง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 
นี่ หลุดไหมนี่
ไม่รู้หรอก จะให้อีกล็อกหนึ่งไหมล่ะ ไหนจะเอาอีกล็อกหนึ่งก็ได้
วันนี้มาเปลี่ยนยางครับ นี่สับยางเลย โอ้นี่มีลูกน้องเว้ย เอ้าไอ้มอด มอดเองมาทำงานอะไรนี่มอด น้องไอ้มอดบ่ ฮะ ไม่เหมือนกันนะ
นี่ครับเป็นคนมาเหมือนกัน
ฮะ
คนมาเหมือนกัน
เออเหมือนดิ เอาพี่ก็เสียบกุญแจทำไมวะ
เวลาใครอยาก ใช้แบตต้องขออนุญาตเขาเกณฑ์
เอาพี่เอา อันนี้ไปขันด้วย
อะไร
อาจจะระบีหน่อยตรงนี้ ตรงดำเนี่ย ได้ไหม ตรงดำตรงนี้ เนี่ย มาลองนี่หมุนเข้าไหมนี่ 1 2 3นี่
วิ่งเบอร์โอยโมย
ฮะ
ซื้อเบอร์อะไรนะ
เบอร์ 10ไง
เบอร์10หรือก็กีฬาเบอร์8
ฮะ ไม่ใช่นะน่าจะเบอร์ 10รูใหญ่อยู่นะ ผมดูว่ามันรูใหญ่นะ
อ๋อได้อยู่ แต่เขาสว่านมาเขาไม่ทำเป็นเกลียวเด็
ได้ไหม ฮะ
เขาสว่านมาเลยเขาไม่ทำเป็นเกลียวเด็
เกลียว นั่นไงเกลียวอยู่เกลียวอยู่
ทำเกลียวมาให้เลยบอก
เกลียวเกลียว เอากุญแจมา ตัวที ว่าหมุนไม่เข้าวะ อ๋อมันไม่เข้าเลยบัดนี้ นี่เลย เออเข้าอยู่ นี่
โจนะ
โจโจ โจ โจแปลว่าเข้าครับนี่ เอา อันนี้มันดีกว่าไอสีเลดไหม
นะครับ
ดีกว่าเลดเนาะ
ไอ้ สีทองเนี่ย
ไอสีทองนี่น่ะทองเหลืองเนี่ย
นี่เหมือนกันหมดนั่นแหละ
ฮะ
เหมือนกันหมดนั่นแหละ
เหมือนกันหมด
มือ
เขาวะ ฮะ
เจ๊นี่กี่โมง
มีบันไดไหม
ฮะ
ยืมบันไดหน่อย
อะไร
บันไดขึ้นนะ
ได้ครับ
อยู่ตรงไหน ยืมหน่อย
ตรงหน้าบ้านเลยนอบันไดครับ
ไม่ใช่นะบันไดมิเนียมอะบันไดกลางอะ
อ๋อบันไดกลางนี่ถ้าบันไดบ้าน
อันนี้มันใส่ยิงตัวล็อกลูกดิ
ก็ล็อกลูกอ่ะมันถอยมาไว้ก็พื้อให้หน่อยชายอ่ะเฮ้ยยังไงโต
ใส่เกียร์ถอยไม่ติด
ตีใส่เกียร์ท้ายเป็นเชือกตี
ล็อกลูนะ
ล็อกลูกถ้าเปิดสวิตช์ล็อกลูกมันติดครับ นั่นแหละ โอ้เขาอุตส่าห์ใส่มาให้จะให้ผมถอดออกยังไงเนี่ย โอ้อะไรเนี่ย ช่างเลย ปะยางก็ปะยางไปจะไม่ยุ่งอะไรกับไฟเนี่ย เนาะ
ผมบอกเลย
โอ้
ลูกออกแล้ว
เอารถมาเปลี่ยนยางให้เรามาถอดไฟสปอตไลท์ออก อะไรนี่ช่างเนี่ย เปียเลยทีนี้ แจ๋ว ผมซื้อตัวตรงมากี่อัน
ตีโอ้ย ตรงมาตี
หมดแล้วบ่
โน ตรงโมบูน
พี่เอาอันนี้พี่ใส่ตรงไหมเนี่ย
ไหน
ตรง อันนี้ตรงหรืองอ
ตรง
อันนี้ใส่ตรงได้อยู่ ข้างนอกใส่งอก็ได้นี่
นี่ทางงออัดยาโน
ฮะ
ทางงออัดยา
ไม่ข้างนอกอ่ะ ไอ้ตรงข้างในอ่ะใส่ตรงได้อยู่ ข้างนอกใส่งอก็ได้ อ้าวไปปล่อยยางลมทิ้งทำไม ฮะ ไปปล่อยลมทิ้งทำไม
ลื ม
โอ้ยผมเพิ่งเติมมาเองเนี่ย
เดี๋ยวผมชดใช้ให้ครับ
โอ้ ตายเลย ทำไมไม่เอากระทะนี้ไปใส่คันนี้เลย
ฮะ
เอากระทะนี้ไปใส่คันนี้เลย
ใส่ไหมล่ะ
ฮะ
ใส่ไหมล่ะ
ใส่ได้ไหมล่ะ
ได้ แขวนไว้อ่ะ
<laughs>
<laughs>
ตรงนี้พอได้น้ำโค้กกินไหมแบบนี้นะ
วันนี้พอได้น้ำโคกกินไหมเสีย
ฮะ
น้ำโคกอ่ะ
ไม่มีเงินสด
ก็มีเขาสแกนได้
ฮะ
สแกนได้
กูอยากอายเขาไม่อยากสแกนหรอก
โอ้ยซื้อมาแพ็คหนึ่งเขาสแกนให้
ฮะ ใช้ได้ไหมยางใช้ได้ไหม
ไม่ได้สยามด้วย ยางสยามเสียง
บอ อู้
หัวหน้าบอส
รถอะไร ฮะ รถอะไร รถอะไร
ร้องครับ
10 ล้อวิ่งดิน
พี่ก้อยครับ
ไม่ฝุ่นเยอะแท้ อ้อยรถตัดบ่ โอ้ตัดอยู่ไหนครับเนี่ย
ตามอยู่แถวบ้านโกนนี่แหละครับ
โอ้
แถวเราเรื่องนี่
รถใครตัด รถใคร
ผมนี่แหละ
บ่ อยู่ตรงไหนครับ
รถลุงทุนนะ
ฮะ
รถลุงทุนนะ
อ๋อ ได้วันละกี่ไร่ตัด ฮะ
แล้วแต่พื้นที่ครับ
อ๋อแล้วแต่พื้นที่ป่ะ
อ้อยสวยอ้อยขี้เหร่เนี่ย
อ๋อ
อ้อยขี้เหร่ก็ไล่รายได้อยู่อ้อยสวยก็ไม่ถึง
อ้อยสวยไม่เยอะ
ประมาณ 4-5 ไร่นะ
วันหนึ่งนะ
อ้อยขี้เหร่ก็10 กว่าไร่นะ
10 กว่าไร่ รถพ่วงวิ่งกี่คัน
ช่วงที่สองครับ
สอง เลย
กินบ้านี่เลย อ๋อนี่ต้นยังเราแค่
สับยางเจ้า ร็อกซัมไปปัด ไปใส่คันนี้ครับ เอาคู่หน้า คู่หน้าใส่คู่หน้า ปีไหนวะเนี่ย
แวน
อู้
ผมมารู้ทำดู ผมมารู้แล้วโยแวนใจเนี่ยเทียบมาเลย
2012มาเนี่ย ตนดปีไหนนี่
อะไร
ปีไหนดูตรงไหน ปี
ปี67
นี่ป่ะ ใช่ไหม
นี่แหละ
ใช่ไหม
ใช่
09อู้ อันนี้ปีอะไรแล้ว13
ที่ว่ามันเป็นแหวนนะ อะไรกระเด็นผม
ฮะ
3ไม่ได้ของสยามอ่ะ
ทุกวันนี้เขาเลิกผลิตแล้วบ่ ยางสยาม
ยังไม่เลิกแต่มันหายาก
แต่ไม่ค่อยมีเห็นมีใครใส่เนาะ
เออมันแพงหน่อย
บ่ ยางสยาม ดูอาจารย์ชายต่อดีกว่า ได้ไหมพี่
นัวมวยนี่
คืออะไร
ต้องเมียนมวยด่าเมียนเมียนตีน
มาสระต้องเมียนมวยเถอะเฮ้ย
เนี่ย
มาสระต้องเมียนมวยเถอะเฮ้ย
นัว
โอ้ตายแล้ว มันเป็นอะไร ติดสีหรือเปล่า
ตี
ต้องเอาตัวทีมาใส่พี่ มันจะได้กดได้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับทุกท่านครับ สวัสดีครับผม
เมียนตัวที ไหน